ช่วง มิลกี้ เมาท์
วันนี้ณัชชาจะพาไปดูการประกวดโคนมกันนะคะ เดี๋ยวให้พี่วัวแดงไปเมาให้ฟังเลยนะคะ
ในงานเทศกาลโคนมแห่งชาติ เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมทั่วประเทศจะร่วมแสดงความสามารถในการปรับปรุงพันธุ์โคนม และแสดงศักยภาพในการให้ผลผลิตน้ำนมดิบของโคนมไทย ซึ่งจะเป็นการเพิ่มมูลค่าพันธุกรรมของโคนม ในงานประกวดโคนมปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ สามสิบสาม แล้วค่ะ โดยได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ลานประกวดโคนม องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี โดยจะแบ่งสองกลุ่ม รวม เจ็ด ประเภท การประกวดโคนมด้านรูปร่าง มี ห้า ประเภท การประกวดโคนมด้านผลผลิต มี สอง ประเภท ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และนี่คือประเภทของการประกวดโคนม พี่วัวแดงและณัชชาก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ชนะรางวัลด้วยนะคะ